สวัสดีครับเพื่อนๆนี้ยังบี Risara Channel เราพามาเข้าท่ากันอีกแล้วนะ
ลวกใช่ไหม ใช่
สดสด วันนี้เรามีพี่แชมป์กับน้องปานมาด้วยนะวันนี้ ไปเข้าไปเลย วันนี้เรามีพี่แชมป์กับน้องปานมาด้วย นะ ก็ เข้าไป กินข้าวกันนะเพื่อนเช่ มาจากกรุงเทพนะเพื่อน ดีป่ะพี่ตั้ม ดีไหมเนี่ย มาแล้ว ว่าไงจ๊ะคนสวย
ไม่อยากกินน้ำเลย
ไม่นั่งริมเลเลยเหรอ
แต่ว่าแต่ว่า
อ๋อ โอเคโอเค กับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะเพื่อนๆที่หาดสุชาดานะครับ ซีกตรงนี้เป็นมาพุทธนะนี่ น้องๆหนูๆเข้ามาเล่นน้ำกันด้วยนะ อากาศร้อน สวยนะวันนี้ ลูกสาวบางบีนะ
ตาพระที่สวย
ไอ้สดเหรอ ผมโอ้ แล้วแบบทะเลมันกุ้งอยู่
มีหม้อพิเศษใจเป็นหม้อ แต่มัน สวย So beautiful.
ถ้าไม่โทรไปเองนะเบอร์โทรก็มี
ลองไหม มีว่าหอยโข่งไม่มีมั้งที่ทะเล อะไรนะตำหอยโข่งไม่มีหรอก
มันไม่เหมือนบ้านเรานะ
ต้องมาตำนะ
เออ เออเข้าใจผมเข้าใจ ผมเข้าใจผมเข้าใจ เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจอ่าเดี๋ยวผมจะบอกให้
ตัวเนี้ยวัวหลายตังค์เลยเนี่ยถือ
อืม
คือใส่จานใส่ช้อนมาเลยลูกแล้วเราค่อยอันนี้ไง
เออผมหน้าครับ
ค่อยยกจาน
อืม
หนูตักเลย
ดูหอย
หนูแล้วหนูตักเลย
ดูหอยดูหอย ดูหอยเนี่ยหอยคลาง
หอยคราง ข้าวผัดกบ สเปคเดิมโรงงานหอยใหญ่
เออ ที่ใหม่ที่ใหม่ เออ
ไปไปลุยเลยพี่เฉิน
เออ
โอ้เธอหวานใจเยียบ
ร้อนดิ
ได้มีอะไรมึงมันโทรมันมามึงโทรมาถามมาหากูหน่อย มึงจะถามเออราคามันเออ จิ้มเหรอ
อืม จานละถ้วยนะ
หอยครางใหญ่ๆ
ถามว่าคนเยอะแยะ
จานละสองถ้วยก็ไม่ได้เนี่ย ดูดิน้ำจิ้มหอยมันใหญ่นะ
คนเยอะ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ค่ะกินเป็นไฟรายเด็กน้อย
เป็นไฟเป็นไฟ
ข้าวไม่กินกินเป็นไฟราย
ข้าวเปล่าเข้ามาแล้ว
กินไปเถอะลูกอืมกินแล้วอิ่มก็กินไป
ไม่กินสักอย่างกินไม่กินสักอย่าง มึงนี่
อย่าเบรกอย่าเบรก
เดี๋ยวล่างตามเอา
ไว้ตรงกลางก็ได้ลูก
เออ
โต้ยำ
อืมจัดจ้าน
ผมชอบหอยแครงนะพี่
ฮะ
บางคนเขาบอกว่ามันเหนียวแต่ผมชอบหอยแครง
ถ้าตัวใหญ่อร่อยนะถ้าตัวเล็กมันไม่เท่าไหร่หอยคลางต้องตัวใหญ่
ใช่ใช่ต้องใหญ่ต้องใหญ่อย่างเดียว
ต้องนึบๆหน่อยหอยอะนะ
ใช่
นะ
เออเออถูกถูก
นึบ
ถ้าเล็กกิน
จ้ะ
ลุยลุยไม่ดีอะ
จ้ะ
หอยอะไร
อื
จ้ะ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 
ม
ถ้ามึงกินกระเช้าเหมือนเจ๊จะหุ่นเหมือนกูนี่แหละ
อืม
เจ๊จะได้
นี่อะไรอ่ะ
หมึกตายเลยเดินข้าเบียด
หมึกหมึกหมึกทอดกระเทียม น่ากินจังเลยหมึกทอดกระเทียม
มีช้อนแค่เนี้ย นี่จะต้องคีบหมึกขึ้นมา
อยู่ไกลจังเลย
เป็นยกให้
พี่ผมอยากได้ข้าว
นี่ข้าวอะไรข้าวผัดเหรอ อุ้ยกระแดะกินข้าวผัดอ้วน
อ่า
ไม่เอานิดเดียว
นะมึง ป๋า
หั่นมันใหญ่
แม่ แม่ลืมสั่งเส้นแก้วให้ลูก
อ้าว
ไม่กิน
ๆ
ไก่ฉีกนะ
อืม
ไม่เอาละลูกบอกเดี๋ยวค่อยไปกินไก่มีไก่ฉีกให้ลุงเชิดพาเดินไปเด้อ
เดินเนี่ยเดินอีกเหรอ
ทอดมันเพิ่ม
ว้าลายเว้ย
เห็นบนแต่ตอนบ่ายแล้วอยากกินหมี่ไก่ฉีกกินหมี่ไก่ฉีก
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เออนี่ไปนั่นไงงานอะ งานกาชาดอะเนาะ ไหว
เดิน
มีเพื่อนคืนนี้มีลำไยนะจ๊ะลำไยมาไว้ แก้วแชมป์ แล้วหนูเติมน้ำห้องไผ่
ม่วงราดพริกนะเพื่อนนะ
ไม่แก้วยำตอนแรกแชมป์เติมน้ำเปล่าเข้าไปนึกว่าแก้วแม่มาให้
แก้วพ่อก็ไม่เป็นไร
นั่นแหละ
หน่อยเดียว
เริ่มตึงเริ่มตึง
มีให้กิน
เดียวไม่น่า
เค็มเหรอฮะ เออเอาซีฟู้ดให้ป้าเลย
ไปไม่ถึงอีกแล้ว
น้ำแห้งนะลุง
ทอดมันกุ้ง มื้อใหญ่ ส่งท้าย มื้อใหญ่ส่งท้ายปี ดิวงานดิวงาน อันนี้อันนี้คือเรียกฉลองก่อนดิวงานเนี่ย โปรเจกต์ใหญ่แห่งปี
แก้วแชมป์ แล้วหนูเติมน้ำห้องไผ่
ม่วงราดพริกนะเพื่อนนะ
ไม่แก้วยำตอนแรกแชมป์เติมน้ำเปล่าเข้าไปนึกว่าแก้วแม่มาให้
แก้วพ่อก็ไม่เป็นไร
นั่นแหละ
หน่อยเดียว
เริ่มตึงเริ่มตึง
มีให้กิน
เดียวไม่น่า
เค็มเหรอฮะ เออเอาซีฟู้ดให้ป้าเลย
ไปไม่ถึงอีกแล้ว
น้ำแห้งนะลุง
ทอดมันกุ้ง มื้อใหญ่ ส่งท้าย มื้อใหญ่ส่งท้ายปี ดิวงานดิวงาน อันนี้อันนี้คือเรียกฉลองก่อนดิวงานเนี่ย โปรเจกต์ใหญ่แห่งปี
ฮะใส่แล้ว
ไป เรียบร้อย ก็มื้อนี้ก็ อิ่มนะ เพื่อนเชษมาจากกรุงเทพนะเพื่อนๆนะ ก็มานั่งกินกันมีพี่เฉินนะครอบครัวของดี ก็ครอบครัวพี่เชษนะที่มาจากกรุงเทพนะ โอเคที่ร้านเข้าท่าเรานะครับ ร้านประจำของเรานะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ง่ายๆ สั้นๆบ้านๆไม่มีอะไรมากนะครับ ไปอย่างนี้จะต้องเดินทางกลับก่อนผมบีฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ด้วย สวัสดีครับ